กลาง
อุ้ยฟาดยับฟาดยับ
แป๊บนึงนะทำไมเจ้ามันเอา
จะฟาดกูหรือเปล่า
เอเชียนอัพเป็นวะ สโลอะสโลว์ตี
เอาแบ็คเคปชิ้นแรกแบ็คเคปชิ้นแรก
เอาเอาโม่ เอาโอเค เอาเฮ้ย ตึงเกิน มีอีไหม อ๋อเออสวย เอาเอา โอ้ไม่ใช่ละ เฟมมาน้ำหมดเฟม โอเค
อยู่ๆก็คุยกับคนหัวม่วงว่ะ
มีเป็น
ก็สวย
ไอ
โทษทีเป็นคนดังครับแค่นั้นแหละ
เอาเวฟนี้เสร็จกลับบ้าน
เอามา
ก็จริง
มาน้ำหมดไปว่ะ
อ้าว จริงด้วยเหรอ อ้าวสวัสดีครับ ไม่รู้จะคุยอะไร
เอ้ยมึงหิวจังวะไอ้เหี้ยนี่
<laughs> มาเลยครับ
ป่ามันอยู่ล่างเหรอ
ตาลเพิ่งนี้นะ
เมื่อกี้มันเดินมาเหมือนมันมันไปชงให้ป่า เฟม เฟม กูไม่มีฮิวเฟม
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งลิกไนท์สัตว์
โอเค
เมื่อกี้ได้นะไอ้เหี้ยแม่งแต่มันไม่ มันลิกไนท์ใส่กู เมื่อกี้ตีธรรมดาชนะอยู่
อืม
เฮ้ย
เฟมเอาโม่มันเอามังกรเหรอ
อาจารย์มึงเห็นไม่ได้ใครมากูจะตายเนี่ย
มันจะเอามังกรไอ้เหี้ยแล้วกูไม่เห็นมึง sorry เออไอ้เหี้ยนี่แม่งโคตรน่ารำคาญเลย อีดอกไม้น่าโง่ไอ้เหี้ย โอ้ โอ้ พ่อมึงเหรอไอ้เหี้ย เอามูไหวไหมเนี่ย กูยังไม่ถึง มันมันเห็นนะเฮ้ย
ไม่เดินอ้อมมาตั้งแต่แรกอะเฮ้ย
โอเค อัลติเมทเออ เออ เออสวย ไอ้ควาย
ไม่
คนไหน
ไอ้อันนี้ดราม่าเหรอวะ ไอ้เหี้ย
โอ้ย ไอ้หน้าเหี้ยนี่ โอ้ยตัวปัญญาอ่อนเลย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่ง
อ๋อ
ไม่ได้ตีเป็นตัวที่ไปตีไอ้เหี้ยนั่นแทน ไม่ได้ตีเซรี
โอ้
ตายเลยมึงอะ
เออ
ไอ้เหี้ยขนาดนี้
โอ้โห หนึ่งรุมสี่
มาแล้ว
เฮ้ยที่มีแต่คนเป็นไรโค้ชอะไรเงี้ย
อืมแน่นอนโน้ต
โอ้โห
อย่าไปถามปรึกษากับใครเชียวนะ
ไปปล่อยเลยปล่อยเลย
ไลฟ์โค้ดเต็มไปหมดอะ
มันดักเคี้ยมากเลยอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ทำอะไรกูไว้มึงไงสัตว์
เฮ้ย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 
โดน โดดโดดมันไม่
ไอ้นี่เดือด
โอ๊ตโอ๊ต
เก่งจังเลย
ทุบวะ
ไปหากลาง
ครับ
มากลางโอ๊ต
ไม่สู้เลย
มันไม่ตายเลย
สวย
เฮ้ยเก่งจังเลยครับ
ระวังโดนอุยด่านะ
เหลือเกิน
เอ้ย
เฮ้ย
ไออุย
เอวิด่าทำไม
ไหววะ
อูนุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม
อืม
เออเออ
ตัวจริงมิโร่ตัวจริงมิโร่ไอ้
มึงไม่เล่นยายแล้วเหรอ
เฮ้ย ไอดีพีวะ เดี๋ยว
เฮ้ยสวยรอดรอดเลย
เอ็กโคได้เอ็กโคเอ็กโคสแลม
ยังไม่หมด
ชอบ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 
โอ้โอ้โอ้ยใส่โทษนะโคตรแรง ตาย เฮ้ยไอ้เชี่ยนี่มันเอากับกูอีกแล้วเหรอไอ้สัส นะไอ้
อ้าวตัวจริง
เอาเว้ย
เหี้ย
เหรอไอ้เหี้ย
เป็นเมียกูหรือไงไอ้เหี้ยมันเทคแคร์กูจัง
เฮ้ยสวย
เย
เลยไอ้สัส้
อ่าดีว่ะ โอ้ห้าสามเต็มพอดี
เหมือนจะออนะ
แต่ รูนกวนเป็นรูนแกร็บเลย ถ้าผมไม่ควรออก
แก๊สส่งของเหรอ
<laughs> แต่อันแฟด
ล่าง
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้อุ้ยเอ้า
โอ้เดี๋ยว
เพื่อนมึงทำอะไรอะเฮ้ย
ไกลชิบหายเลยเหี้ย
เพื่อนแม่ง
เออ ไกลเกิน
มึง ทำไปเพื่ออะไรพี่ชาย
ทำไปทำไมทำไปทำเหี้ยอะไร
ทำไปทำเหี้ย
ทำไปทำเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยแล้วแล้วแปดอาร์ด้วยนะโอ้โหเสียของโดยใช่เหตุนะเหรอ
ใช่เฮ้ยฮ่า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 
อืม
ตัวปลอมตัวปลอม
ปลอมจะปลอม
เอลบีอีว่าพี่ก็ก็ก็ได้ก็ได้ก็ได้ก็ต่อยได้ว่าแต่ชีนะว่าอย่าง
ตีทิ้งเลย
มันใช้อาร์ไปละจะโคใช้
เงี้ย
เฮ้ย
อาร์ไปละ
อันนี้โหฮิโร่
ขอกลับแป๊บนึงขอกลับแป๊บนึง
誰がいないさせたことも
ขอกลับแป๊บนึงนะอย่าบอกนะอย่าบอกนะขอกลับก่อน
บีมออก YouTube นะบีม
たことも
เฮ้ย
私とがいずなおのอ้าว
นี่บอกยูทูบเนี่ยไอเฟรมอัดคลิปบีม ไอเฟรมเอาช็อตนี้ลง
เออเอาลงเลย
ห้าสิบบาทเฟรม
เฮ้ย
บอกได้หลายช็อตเลยเพื่อน
โดน
生きてる私はそう
โอ้โดนโอ้โดน
ไม่มีแฟลช
ต่อที่ใจกัน
เฮ้ยสวยเว้ย
อ่ะเฟรมโดนชิบหายละ สวย
ตีกูไม่เข้าเลย
มาแล้วเดินช้าโคตร
เฮ้ยชาโค ชาโค ชาโคชาโคตัวจริงตัวจริง
ว่า
อ่า
ไป
ไอ้ซอสไอ้น้อง
ตื้อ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 
เออ
เออ
ตื้อตื้อตื้อ
มังกรมามังกร
เจอแค่ไหนเจอ
ก่อน
ให้เฟรมเอาลงทีนึง
ไปเกม
แบ็คเคฟ
ติดอันนี้เลยนะ
เออติดก็สิ
แรงเกิน
ติดเหลืองเหรอ
ไม่เฟรม
เป็นไม่ได้ตังค์แล้ว
ปกติไม่เอาอยู่แล้วไอ้เฟรมบอก
ติดติดเหลืองเป็นลิขสิทธิ์
เหลืองแล้วคือ
โอ้ไม่
ปกติไม่เอาอยู่แล้วใช่ไหมเฟรม
โอ้ปกติไม่เอาเงินอยู่แล้วขำๆแล้วเพื่อน
ใส่หมดอะ
เออ
ใส่หมด
อุ้ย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 
โอ้มันต้องถ้ามันตีมันจะหมดเหรอวะ
มันมันต้อง
อ่าชิบหายละ
ใช่
ตีใส่ตัวปลอมแล้วมันแรงดีเหรอ
มันแต่มันจะทุบเร็วขึ้น
เฮ้ยชมพู่มันจะฆ่ากู
เฮ้ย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 
แล้วหนวดอะ
หมายถึง
มีใครเป็นสตาร์บัสทีมด้วย
หมายถึงหนวดอาจจะทุบเร็ว ไงฟาดเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอเค
ก็คือทำ damage ได้แรงขึ้นไง
เหรอมึงไม่เอาฮิวอ่ะ
ต้องวิญญาณใส่หนวดเหรอวะหนวดจะตีเร็ว มันต้องวิญญาณใส่หนวดต้องตีใส่หนวดเหรอ
ฮะ อันตีใส่ตรงไหนก็ได้อันตีตรงไหนก็ได้หนวดจะตีฟาดเร็วขึ้น
โอ้ ทำไม่ได้
ฮะ
โดนไม่โดนก็ได้
เฟรม
ไม่ใช่อีอะนะ
ไปไม่เพื่อน
ฮะ
เฮ้ยเรายังไม่ได้ไปไหนเลยเฟรม
ทำไม
เชี่ยแม่งตี
โอ้โห
อีมันทำให้หนวดตีเร็วขึ้นเหรอ
ไม่ทัน
ใช่
ไม่ไม่อันตีอันตี
ใครมันสตาร์เบิร์สตีวะ
เฮ้ยมันจะฆ่า
อุ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยกูรอด
มาแล้วอุ้ยบอกมาแล้ว อุ้ยบอกมาละ
ไอ้มึงเนี่ยมา
เพื่อนก็เคลียร์บาย
โอ้
ตาย
ตายเลยไอ้เหี้ย
ยี่มันแรงจังวะ
แรงเว้ย
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย
มาเคฟแรงมาเคฟแรง
ไม่
โอ้
ตาย
สู้สู้แบบระยะไกล
<laughs> ตาย
จังสวยเออ
กูรู้ กูรู้กูรู้ <chuckles>
แม็กเคฟขี้โม้จัด
ตัวมันเลยมันเลยโกงไงไอ้ตัวมันอะสามคือมันคูลดาวน์นานเกิน
เอดีภาษาอะไรยังไม่ออกก่อนฟ้า
โดนกดเลนจนลืมไอ้เหี้ย อ้าวเฮ้ยโดนด้วยนะ
ตีตี
เย้เท่สวย <chuckles>
ออโต้จนตาย
โอ้ย
เฮ้ย
คอล
ไอออนผม
มีคนโควิดแล้วเหรอ
เลกเตอร์สิ
เฮ้ยอะไรอะเกิดอะไรขึ้น <chuckles> เหี้ยโคตรแรง
เก็บมาเพื่อใช้ตอนนี้เลยทำได้
<chuckles>
กูโดนไพออนตันไปสี่วิโอหนึ่ง
เฟรมไอ้เฟรมมึงไปไม่บอกกูเลยสัส
มันคือซีไหนเนี่ย
โอเค
เฮ้ย
มันจะมีคนตายนะ สวยจัง
ไอ้เชี่ยมึงโดนมึงร้องหน่อยเถอะขอร้องให้
<laughs> โดนกูเม้มไอ้เหี้ยโดนแล้วกูเม้ม
เหี้ยกูไม่ อ๋อ <chuckles>
โอ้โหให้กูโดนแล้วให้แบบอ้าอ้าช่วยด้วยอาจารย์อ้าอ้า
เข้าใจเข้าใจ
เขาเรียกว่า
ชิบะ ชิบะโอ้ย
เขาเรียกว่า คุมสติได้อยู่
ชิคเหี้ย
ยังคุมสติอยู่มันยังอยู่ในการคำนวณของกู
อ๋อ
มันจะมีคนตายอุ้ย
<chuckles> ไปแล้วเหี้ย
เอ๊ะ
โอ้
อุ้ยโคตรแรง
เหี้ยแล้วนะ
โอ้โห ไม่เห็น
เหี้ย
มันมันไม่กี้จอไม่ได้จับจ้องอุ้ย
ซินด้าโคตรแรง
เหี้ย โดนซิด้าปัดครึ่งหลอด
เออเออ โอ๊ยเหี้ยละ
ไม่โดน
โอเค
เพลงออก
โดนตัดเลือดกันทั่วหน้า
ออน่ากลัวยิบหาย โอ้ส่วนป้อม
เฮ้ยเดี๋ยว นี่เลยเหรอ
เฮ้ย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 
อุ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
เอาดิเหี้ยมาดิสัตว์
อาโมอาโมโอ้ย
เฮ้ย
ไอ้ที่แม่งชาโคไอ้สัตว์ ตัวจริงตัวจริงตัวจริง เอาช่างเหอะ ชาโคตัวมันโคตรสัตว์ตบเลย
เมื่อกี้กูตีเหี้ยอะไรไม่รู้เยอะแยะ
มันจะโดน
เจ็ดล่าง
เดินมาปามีดเลยมึง
มันจะปาไหม
มันปลาใส่กูไอ้เหี้ย
ตัวปลอมไหม โดนอีตาย
สวย ไอ้ควายสวย ชาโคปัญญาอ่อนเนี่ยค่ะ
เฮ้ยขอคลิปขอคลิปเยอะๆขอคลิปเยอะๆ ขอคลิปเยอะเฮ้ย
<laughs>